เย้มีคนอยู่ด้วยแล้วกูไม่กลัวแล้วเว้ยกูไม่กลัวแล้วกูกลัวจริงไอ้เดี๋ยวบูไม่ขนาดมาอยู่เป็นเพื่อนกูยังกลัวเลย
เอ้ยมันค้างมันค้าง มันค้างมันกระตุกมาก
ก็กูกลัวไอ้กูอยู่คนเดียวไม่ได้แคสคนเดียวแล้วกูยังกลัวเลยกูแคสได้แบบไม่เท่าไหร่
ใจเย็นเย็น ทำไมมันค้างวะ <laughs> มันกระตุกมากเลยอะ
เฮ้ย
หนูรับรองว่าไม่ใช่เน็ตหนู หนูไม่เฮ้ยไม่อะไรทั้งนั้น
เฮ้ยไอเด็กเปรต มาเลยกูไม่กลัวมึงหรอกไอเด็กเปรต เขาบัฟแพดให้มัน ขึ้นบันไดได้ตอนไหนเสียงเมาส์คีย์บอร์ดกูดังแน่นอน
อร่อย
กูกลัวไอ้เหี้ยกูกลัวกูต้องไปเดินคนเดียวไม่มีใครใช่ไหม
ดังมาก โอ้ยฮะความรักความเมตตา
เปิดประตูเปิดประตูเปิดไม่ได้อีกโอ๊ย <coughs> มันก็ยังดูมืดอยู่ดีอ่ะ
โควิดโควิด
แต่กูเปิดพัดลมอยู่ มันเปิดไม่ได้สักที่เลยมันเปิดแค่ชั้นสอง
โอ้กันเลิก เดี๋ยวขอออกแป๊บเดี๋ยว แป๊บนึง
โว้โว้ ตอนนี้ในอพาร์ตเมนต์แม่งเหมือนเขาวงกตมากเลยเว้ย ประตูก็เปิดไม่ได้เปิดให้โอ้
เออมัน
ตรงนี้มีอะไรหยุดเนี่ยการปล้นส่งของมีขี้ไหมหมดอ้าว
มีค่ะ
รู้สึกมันโดนวนอยู่ที่เดิมเลยเฮ้ยนี่4 นาทีแล้วนะตัวยังไม่ไปไหนเลยโอ้โห ความมืดนี่มันอะไรกัน แล้วกูต้องไปชั้นไหนวะเนี่ย ก็ไม่รู้ทางเข้ามาตรงนี้แล้วไงต่อวะ
คนมืด หนูเกลียดเสีย
ทำไมเสียงมาจากหูขวาวะนะ เอ้ยโอ้เชิดเล่นค้อน ขอมึง แง่ save เลย
หันมาเจอผีไม่เป็นไรหันมาเจอผีแล้วเจอเสียงพี่ที่เข้าไปดิ
ไอเด็กเปรตเด็กไม่สั่งพ่อแม่มึงไปไหนอะ
เดี๋ยวแตก
เท่านี้หรือเปล่า
มันเป็นเสียงคนร้องไห้มี cutscene ด้วยเหรอ
โอ้ลิฟต์โคตรเก่าเลยลิฟต์ยุคไหนวะเนี่ย
โอ้ยเกลียด cutscene อย่างนี้จังเลย
โอ้โกตัดมันตัดด้วยมีดง่ายมากเลยเหมือนกับตัดอาหาร ตัดอะไรวะอินเฮีย
อุ้ยตอนนี้นั่งกินน้ำส้มนั่งกินน้ำส้มแล้วดูไปด้วย นี่คืออาการของคนไม่กลัวผีแต่เมื่อเจอพี่ชายเล่นเกมอัดหน้า
โอ้ เดี๋ยว เริ่ม ฆ่าตัวตายในอ่าง กุญแจอุ๊บ เสียงอะไร ใครกันนี่ I have a gun
ชิบหายแล้วไง
เรามาด้วยกัน
ไม่หนูไปแล้วบ๊ายบาย
บางทีฉันสามารถปีนลงไปจากตัวนี้ได้ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อู้มีกระสุน6 นัด ที่สุดของแจ้แล้วจ้า
เชือกผูกคอ เชือกผูกคอตาย
กูเกลียดเสียงเด็ก
ทำไมไม่เอาผูกคอตายไม่ต้องเล่นแล้ว
เนี่ยคนดูที่เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมีปืนบาเลต้าบอกเลยว่า mod นะจ๊ะกระสุนมาให้เยอะมากเลยอะ เฮ้ยว้าว ว้าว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 
ใกล้ไป เขียดอ๋อ
ไม่อยากถือ
ตอนนี้ถือปืนอย่างเดียวใช่ไหม แต่มันมืดมากเลยถ้าไม่ถือปืนอ่ะ
ใช่แต่ถ้าถือเนี่ยมันก็เติมกระสุนไม่ได้อะประเด็นหนักๆเลยนะโอ้ปิดไฟโอ้
เลยไม่ใช่
โอ้ย
อย่าปิดเลย
ลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ เลือดออกมาตรงนี้ งั้นแสดงว่าที่ลงมาตรงนี้มันต้องมีที่ที่เข้าได้ ขอ save ก่อนแล้วกันนะ กูเจอ save ตอนไหนกู
จ้าเดี๋ยวมา
ชิบหายแล้วแก
แค่เงียบๆเฉยๆ
ตายกูตาย โง่โง่โง่
<laughs>
อะไรคือการที่ <laughs> ไม่ตายเว้ยเมื่อกี้กูได้อะไรมาวะได้กุญแจห้องใต้ดินมา แล้วเมื่อกี้กูเปิดลิฟต์แล้ว อ๋อชั้น2มีอะไร เงี้ย ยาวมากูมีมีดแล้วกูมันอยู่ตรงส่วนไหนของโลกวะเนี่ย ไม่เอานา ไม่เอานา13 นาทีแล้วนะ โอ้โห บูเป็นจริงก็ไปแล้วไปนะ เงี้ย basement key ชั้นล่างเหรอ โอ้ยเหี้ย ทำไมอยู่ดีน้ำนอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง เฮ้ยวูบันดิ้งกูไปไหนแล้วเนี่ยคิดอะไร
น่าสงสารจริงๆกี่นาทีแล้ว
15 นาที
จะแคสถึงตอนไหนเนี่ย
เรากว่าจะออกจากที่นี่ได้มั้ง <laughs>
โอ้เกินไป
แต่ก็ตอนนั้นกูช็อกตายก่อนอะ เสียงอะไร
ตรงมุมไหนยังเกลียดมากเลย
อุ้ยเชี่ยจูออนไอสัตว์จูออนเหรอจูออนกูข้ามมึงได้ไหมนะ กูข้ามมึงได้ไหมนะจูออนโอ้ยโอ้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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเฮียโอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยจูออนฆ่าได้เหรอโอเคสวย อู้จูออนฆ่าได้โอเคเชี่ย
<laughs>
โอ้ กูต้องไปเจออะไรอีกวะเนี่ย
สงสารพี่ว่ะ
อ้าวมากันสองทาง นี่ มาเลยมาเลยผมไม่กลัวผมไม่กลัว ผมมีหลบ skill movement ผมดี เกลียดหัวมุมมาขอพัก stamina ก่อนแล้วกันนะ
จะวิ่งใช่ไหม
อาจไม่อาจจะต้องใช้ movement หลบหลีกไง17 นาทีแล้ว
ขนลุก
ที่นี่ที่ไหน หาวิดีโอเล่นเทป เสียงอะไรไอเด็ก ไอสัตว์ ไม่เอาล็อกประตู
แคทเกมกับน้องโลลิ
โลลี่โลลี่ตรงไหนวะ
ท่านผู้ชมทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ
แล้วไปชั้นไหนวะเนี่ยวิดีโอเทปอยู่ชั้นไหนวะ
เจ็บคอชิบหาย
อันแน่รู้ดีเหมือนกูกำลังจะไปกูไปอย่างนี้ก็ได้ปะน้ำขังอะ โอ้ย
อะไรเหรอ
มึงดูทางดิวู
กูไม่เห็นเลยอู้น้ำสูงโคตร น้ำท่วมบ้านหรือไงวะเนี่ย
อันนี้ไปไม่ได้อะ
มันมีตัวอะไรอยู่ในท่อน้ำ
ไปชั้นไหนเนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงอะไร
แง่โอ้ อุ้ย ขอบคุณครับแค่ได้กระสุนแล้วก็อิ่มใจแล้ว
ใครมันเคาะอะไรวะเนี่ย
มันเสียง ก็จากในนี้เปล่าวะ ชัดเจน อันนี้เข้าได้วะ
<laughs> เกลียดเสียงมากเลยอ่ะ เป็นไรอ่ะมึงเป็นไร
ใส่วิดีโอเทป
อ่ะ cutscene
อุ้ย พี่เม่งไซตามะเปล่าวะเนี่ยต่อยหัวหลุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเนี่ยไม่พูดอะไรด้วยเอาชกเอา
ภาพกระตุกอะพี่ ภาพมันกระตุกอะ
ตัดโอ้โหตัดหัวเรียบร้อย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
6729อู้ช่วยพี่จำหน่อย6729
พี่อย่าเดินช้าสิ อย่าเดินช้า
ทำไมต้องเป็นที่มือกูโอ้โหไม่ถึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้ยังมีไฟอยู่เลย
หลับตาดูได้ไหม
หลับตาดูมึงหลับตาดูยังไงวะ อะไรนะ
หลับตาไงหลับตาก็ไม่ต้องมองอะไร
มาเร็วรีบมาเร็วมาเร็วเร็ว อ้าวได้ข่าวว่ามึงขึ้นลิฟต์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงไง เห็นเขาสิแล้วหลอน
หน้าตาเด็กฝึกงานเด็กฝึกงานขอตัว อย่าเข้ามาผมมีปืนผมมาด้วยกัน
ถามจริงว่านี่มันเกมผีใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มันรู้สึกแบบเกมผีส่วนใหญ่มันจะให้เราหนี
อุ้ย magazine จะเต็มแล้วกูใช้ประหยัดมากวุบ
ไม่ยิงเล่นไง
อ๋อ โอ้ยเติมกระสุนไม่ได้ก็ <laughs> magazine เต็มกู reload ก็ได้อะกู reload ให้มึงก็ได้ มีบังคับให้กู reload จังเลยเหี้ยแจกกูเยอะจังเหี้ยนี่ normal นะเนี่ย ทางมันยาวอ่ะ
เกลียดมุมพี่รีบวิ่งแบบ เกลียดมุมลิ่งพอมุมต่อไปแล้วมันมืดๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว สุดยอดไปเลยว้าว
อะไร
โคตร epic เลย
cutscene cutscene อะไร
หนูไม่ดูแล้ว cutscene ด้วย
เอ้ยไอ้เหี้ยใครมาแว้น แถวบ้านกูอยู่ส่วนลึกของบ้านไม่ใช่แถวบ้านกูแน่นอนโอ้
เอ๊ะ
โอ
ไม่ใช่แว้นละไม่ใช่การแว้นละ
้ โว้ แง่
จะรอดไหม
ไม่รอดหรอกกูตาย
จะรอดไหม
มาโอ้ยมีไฟว่ะไม่กลัวแล้วเว้ย เอา
พี่ stamina จะหมด
เหรอ เทคนิคการตีมอนในเกม RPG ใน Roblox ตีวน
เฮ้ยมึงสูงยังวะ
เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว โอ้โห ปิดตาด้วย
โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้ยกลุ่มเล่นเกม SAO นี่ก็คุยกันดีจริงๆเลย
ผ่านเลือดไม่ได้เลย ว้าว
stamina จะหมด
ยังเยอะอยู่ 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 มันบอสมันเอ๋อหรืออะไร มันอะไรนะ มันเอ๋อมันอะไร มันเอ๋อหรือมันอะไรฮะ
กี่กระป๋องจะถามจริงกาวเลย
โอ้เอา จริงมาตั้ง นาน
What the
ฆ่าตัวตาย อะไรวะ
จอขาว
cutscene
โอ้
อะไรวะ
บ้านผีสิงในฝันของฉัน ว้าว
โคตรอ๋อ
เอาแล้ว
โอ้โอ้ตื่นแล้วเหรอ ฮะมึงเป็นใครวะทำไมมึงถือปืนก๊อกเฮ้ยใจเย็นกูไม่ใช่หนึ่งในพวกมันหรอก แล้วมึงเป็นใครอ่ะ กูไม่มีตัวตนไอ้หมอฮะ มึงไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะมันโคตรอันตรายเลย ใช่มึงไม่ควรจะอยู่ตั้งนานแล้วเดี๋ยวทำไมมึงถึงใส่หน้ากากกันแก๊สล่ะ มึงโง่หรืออะไรเนี่ยฮะ กูเหมือนบางคนที่เหมือนพวกแม่งเหรอ กูเชื่อใจมึงไม่ได้กูไม่รู้ว่ามึง เป็นพวกมันจริงหรือเปล่าปล่อยกูอยู่คนเดียว ไอ้หมอ <laughs> No
What the ไม่เติมฟักเข้าไป
เขาเป็นใครกันอะ โอ้ย กูใช้แมกกาซีนนะมากโอเคปิดคลิป